เรียกไม่ค่อยอยากมาเลย มา มากินตรงนี้มาไอ้สองตัวนั้นมันยืนมองอยู่น่ะ มา วิ่งมาแล้ว ไอ้สองตัวนั้นวิ่งมาแล้วมันจะได้กินไหมเนี่ยนะ ไอ้ด่างไม่ต้องมาเลย กินแล้วไม่ต้องมาเลย ไม่มา แดงมากินมามากินในถังเลยแดงมากินในถังมา แดงมา แดงมากินในถังแล้วลุกมา ด่างไม่ต้องมาแล้วไม่ต้องมาแดงมันกลัวเนี่ย ไปมันกลัว แดงมาเร็ว แดงมันไปแล้วเร็ว แดง ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ มาแม่ไล่มันไปแล้วไอ้ขาวไปแล้ว มากินซะ อือหือ มันกลัวอะไรนักหนาเนี่ย กินข้าวเร็วๆ มันก็ยืนเฝ้าอยู่นั่นแหละด่างอ่ะ กินข้าวกินข้าว กินข้าว หันหน้าหันหลัง กินข้าวลูกกินข้าว อ่า มันจะกลัวอะไรมันขนาดนั้น ฮะ มันจะกลัวอะไรขนาดนั้น มึงไม่อิ่มมึงก็มากินไอ้ด่าง มากินเลย เท่าไรก็ไม่อิ่มไม่พอ ไอ้ด่างนู่นยังพูดรู้เรื่องมึงนี่โอ้โหมึนมาก มา มากิน ไอ้ด่าง มา มากิน มาเร็ว ไอ้แดงไม่กินแล้ว มา เร็วๆ มึงเดินข้ามไปข้ามมานั่นแหละรถชนมึงตาย เดินไม่กลัวรถเลย ด่างมากินเลยเร็ว ไอ้แดงไปแล้ว เร็ว